สวัสดีครับ วันนี้พี่จ่าจะมานำเสนอนะครับ ตัวเตาที่พี่จ่าได้สร้างขึ้นมาใหม่ สองรุ่นนะครับ อย่างที่เคยได้ทำคลิปหรือโพสต์ไปนะครับ พี่น้องอาจจะบางคนมองภาพไม่ออก บางคนก็เห็นแล้วเกิดไอเดีย พี่จ่าได้ไปดูงานที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ไปดูโรงเห็ดของพี่ชายคนหนึ่งนะครับออยู่ที่อำเภอสมเด็จนะครับ วันที่พอดีย่าพี่จ่าเสียก็เลยได้ไปเที่ยวหาพอได้ข่าวว่าแกปลูกเห็ดอยู่ ก็เลยไปเจอ เตา เผาไอน้ำอบไอน้ำของแกนะครับ ซึ่งมัน ดูแล้วมันเสียเชื้อเพลิงเยอะมากครับ พี่จ่าก็เลยคิดค้นตัวนี้ขึ้นมาเอางี้เดี๋ยวผมจะสร้างเตาอบให้โดยการใช้พลังงานของการเผาถ่าน อย่างเช่นตัวนี้ตัว ตัวแรกตัวใหญ่ชุดใหญ่พี่จ่านะครับ ตัวนี้คือจะเป็นตัวเตาเผาถ่านรุ่นลุงป๊อกนะครับ ที่สามารถเผาถ่านไร้ควันได้ครั้งละ สองกระสอบต่อวันนะครับสองกระสอบต่อวันขึ้นไปขั้นต่ำสองกระสอบ ทีนี้พี่จ่าก็เลย ประดิษฐ์ตัวเตาต้มนะครับ ใช้พลังงานจากการ ใช้ไฟจากการเผาถ่านตัวนี้นะครับ แล้วก็ พอเราเผาไปสักระยะหนึ่งใช่ไหมครับ ประมาณสักครึ่งชั่วโมง ถ้ามีการหุ้มซิลิคไฟเบอร์นะครับ เสร็จแล้วแก๊สมันก็จะคายนะครับ แก๊สคายเสร็จปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องใช้ฟืนนะครับ เลี้ยงฟืนแค่ไม่กี่ท่อนนะครับ แล้วก็ใช้ไฟของแก๊สเนี่ยประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ ในการ ต้มเตาตัวนี้นะครับ เพื่อประหยัดเชื้อเพลิง และได้ถ่านกลับมาจำหน่ายหรือใช้งานเองได้นะครับ วันละขั้นต่ำอยู่ที่ สามร้อย บาท เพราะว่ากระสอบถ่านตอนนี้ก็คือขั้นต่ำหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนาะที่พี่จ่าขายอยู่นะครับ ก็ได้ สามร้อย บาทแล้วนะครับ เสร็จแล้วเศษถ่านเนี่ยก็จะแนะนำให้เอาเศษถ่านกลับมาหลังจากที่เราให้เชื้อเพลิงไปช่วงแรกนะครับ แล้วก็มีเศษถ่านที่มันเกิดขึ้นก็ตักออกมาใส่สังกะสีรดน้ำเก็บไว้นะครับ หรือใส่ถังของลิตรปิดฝาไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวชุดที่สามารถถอดแยกประกอบได้ เชื้อเพลิงสามารถใช้น้ำมันได้ด้วยนะครับ แต่สำหรับพี่จ่านะครับเผาถ่านมาเป็นปี นะครับ อาจจะน้อยสำหรับหลายๆคนพี่จ่ามองว่าการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ น้ำมันเก่าเนี่ยสิ้นเปลืองงบประมาณกว่าการใช้ไม้ แต่อันนี้พี่จ่าขออนุญาตไม่ได้ตำหนินะครับเนื่องจากพี่จ่าก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในการที่เขาทำอาชีพเกี่ยวกับพวกเตาเผาถ่านมันให้ความสะดวกเท่านั้นเองสำหรับพี่จ่านะมาเปรียบเทียบงบประมาณแล้วสู้ฟืนไม่ได้ และความร้อนสู้ฟืนไม่ได้นะครับ แต่ก็แล้วแต่ท่านถนัดนะครับ แต่นี้เราสามารถใช้น้ำมันก็ได้น้ำมันพืชเก่า น้ำมันกิโลน้ำมันเครื่องเก่าก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ลูกค้าสั่ง ตอนนี้พี่จ่า ใส่ทำถังน้ำตัวนี้ได้ประมาณ เก้าสิบแปด ลิตรนะครับ แล้วก็มีเทคนิคอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ภายในนะครับ แล้วก็มีการ ใช้ การชะลอไฟนะครับ แล้วก็มีการใช้ความร้อนที่คุ้มค่าที่สุดนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวขนาดย่อมลงมา ตัวนี้จะเป็นลิขสิทธิ์ของพี่จ๋านะครับ ตัวนี้ทุกตัวเป็นลิขสิทธิ์หมดแล้วครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นลิขสิทธิ์เต็มร้อย เพราะว่าตัวนั้นจะเป็นแค่ อนุนะครับอนุก็คือ พี่จ่าก็อนุญาตให้ทุกคนทำตามพี่จ่าได้ เนื่องจากว่าเห็นแล้วมันเกิดประโยชน์นะครับ ก็ทำตามได้เลยนะครับ ตัวนี้ทำตามได้ทำจำหน่ายได้แล้วแต่ไม่ว่ากันนะครับก็ให้เครดิตกันหน่อยแล้วกันว่าพี่จ่าเป็นคน คิด แอล ดี ตรงนี้มา ส่วนตัวนี้นะครับ มันจะมีเทคนิคพิเศษของมันนะครับ ก็คือ มันเป็นเตาเผาถ่านในตัว และก็ต้มน้ำในตัวด้วยนะครับ ใช้พลังงานจากขยะรีไซเคิลก็ได้นะครับ พวกเศษพลาสติก พวกอะไรที่มันเกี่ยวกับที่มีน้ำมันนะครับ ใส่เข้าไปในเตา แถมได้ฟืนถ่านกลับมานะครับ ได้ถ่านกลับมาอีกประมาณทัก ครึ่งกระสอบนะครับ อันนี้คือไม่เน้นสำหรับคนที่ไม่เน้นเอาถ่านนะครับ หมายถึงคนที่เน้นใช้พลังงานมากกว่า พี่จ๋าก็เลยคิดค้นตัวนี้เป็นการดึงพลังงานจากไม้นะครับ การเผาถ่านในสักระยะหนึ่งเนี่ยนะครับ พอเราบรรจุเชื้อเพลิงไปเรื่อยๆ จนถึงจุดที่มันคายแก๊สอาจจะครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงนี้นะครับ ก็สามารถใช้เชื้อเพลิงจากแก๊สเผาต้มน้ำต่อได้เลย ซึ่งมันอยู่ในตัวเดียวกันนะครับ พี่จ๋าก็ได้ออกแบบมาเป็นเอ่อเป็นเอกลักษณ์ของของพี่จ๋าเองนะครับ โดยใช้เน้นไปการใช้พลังงานจาก ก๊าซธรรมชาติก็คือ wood gas หรือแก๊สจากไม้นั่นเองนะครับ น้ำมันก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับน้ำมันเก่าน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วแต่ท่านสะดวกนะฮะท่านต้องการ อยากจะใช้น้ำมันหาวัตถุดิบเกี่ยวกับไม้ไม่ได้ก็ใช้น้ำมันพืชเก่าก็ได้ หรือว่าน้ำมันเครื่องเก่าก็ได้นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ได้ถ่าน สองกระสอบ ตัวนี้ได้ถ่านเอาไปใช้เองประมาณครึ่งกระสอบนะครับ หรือสะสมไปเรื่อยค่อยจำหน่ายก็ได้ อันนั้นคือราคาที่ย่อมเยามาหน่อย แล้วก็มันกระทัดรัดดีนะครับ ตัวนี้ก็ให้ความร้อนสูงนะครับ ให้ความร้อนไม่ต่างกับตัวเตาทั่วๆไปที่เขาทำกันนะครับ แต่มันประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่าประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เท่าเลยทีเดียวนะครับ พี่จ๋าทำมาเรื่องเขาถ่านรู้ดี แล้วก็ได้ความร้อนจากแก๊สเหล่านี้ออกมาให้ ใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุด เมื่อก่อนพี่จ๋าเคยคิดว่าเอ๊ะไฟที่มันสูญเสียไปเนี่ย ความร้อนที่มันสูญเสียไปเคยคิดอยู่ว่าจะเอาไปทำอะไรดี นะครับ ก็ได้ได้ใช้แล้ว วันนี้ได้ไปดูงานมาก็ เดี๋ยววันนี้นะครับวันอังคารที่ เอ่อยี่สิบเจ็ดนะครับธันวาคมเอ่อวันนี้เออใช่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 แล้วก็พรุ่งนี้พี่จ่าจะไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอสมเด็จนะครับ ลงเรื่อยไอ้ลงเพาะเห็ดของพี่ชายที่สมเด็จนะครับ พี่น้องก็คอยติดตามรับชมรีวิวของพี่จ่านะครับ ว่าในอุณหภูมิในห้องเชื้อเห็ดนั้นจะเป็นยังไง แต่พี่จ่ามั่นใจเพราะว่าพี่จ่าไปเห็นมาแล้วนะครับ เห็นตัวอย่างเห็นของทุกอย่างมาแล้ว พี่จ่าก็เลยได้ดัดแปลงคิดค้นให้มันลงตัวมากกว่าเดิม แล้วก็ให้สิ้นเปลืองเชื้อเพลิงน้อยที่สุด เนื่องจากพี่จ่าได้ฟังข่าวจากพี่ชายคนนั้นพี่ชายพี่จ่านะครับ ว่าซื้อฟืนมาสามตัน เผาได้สองรอบเองหมดนะครับสามตันก็ เป็นเงินเท่าไหร่แล้ว ถ้าซื้อเองก็ประมาณแปดร้อยถึงพันหนึ่งนะครับ ซื้อไม้มาไม้แห้งก็ประมาณพันหนึ่งนะครับ ก็สามพันเอาเผาทิ้งเฉยๆเนี่ยแทนที่จะได้เงินกลับมาหมื่นกว่าบาทนะครับ พี่จ่าก็เลยจะสอนเทคนิคแกว่าทำยังไงให้ได้ฟืนทำยังไงให้ได้เศษถ่านทำยังไงให้ได้พลังงานจากแก๊สของมันเอามาเก็บทำให้เราใช้ประโยชน์ได้คุ้มค่าที่สุดนะครับ ตอนนี้พี่จ่าก็ได้เปิดยอด วันนี้ขออนุญาตเปิดจองแล้วกัน เปิดยอดเลยแล้วกัน ใครต้องการใช้นะครับ มีความทนทานเตารุ่นนี้พี่จ่าการันตีกล้ารับประกันนะครับกล้ารับประกันหนึ่งปีเต็มทีเดียวนะครับ ตัวนี้กล้ารับประกันได้เลยว่ามันทนทานแน่นอน เพราะว่าหนึ่งการคายแก๊สที่ค่อนข้างจะไม่รุนแรงจนเกินไป ไม่เหมือนเตารุ่นอื่นๆที่พี่จ่าทำเร็วจริง แต่ว่ามันแรงนะครับ ซึ่งพี่จ่าก็ไม่กล้ารับประกัน นานเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตัวนี้รับประกันได้เลยว่าเป็นปีๆพี่จ๋ารับประกันได้เลยแล้วก็เผาได้ยาวนานเนื่องจากทำจากวัสดุเหล็กหนาสามมิลนะครับซึ่งวัสดุทั่วๆไปที่เขาทำเป็นตู้เนี่ยใช้อยู่ประมาณมิลครึ่งมิลสองมิลครึ่งที่พี่จ๋าเห็นนะครับซึ่งตัวนี้หลายเท่าทนทานกว่าแน่นอนและได้ประโยชน์มากกว่าอันนั้นพี่จ๋าไม่ได้ว่าของคนอื่นไม่ดีนะครับพี่จ๋าก็นำเสนอไอเดียของพี่จ๋าเองเอามาให้พี่พี่น้องได้พิจารณากันนะครับก็ได้สิ่งที่เรา สูญเสียไปกลับขึ้นมานะครับผมสำหรับคลิปนี้จะลาไปก่อนสวัสดีครับ
มีคนเข้ามามากมาย ที่ผ่านมาในชีวิตของฉัน ไม่คิดจริงจังกับใครทั้งนั้น ไม่เคยมีใจให้ใคร แต่พอมีเธอเข้ามา ก็เปลี่ยนทุกอย่างที่ฉันเป็น จากไม่เคยจะสนใคร กลับเปลี่ยนไปเป็น